สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับวันนี้ อากาศเช้า แดดอ่อนๆครับเหมือนอยู่ซิดนีย์เลยครับบุย เหมือนอยู่ซิดนีย์เลยวันนี้พามาดู ภารกิจถอนถั่วครับถอนถั่ว อันนี้จะเป็นถั่วราชินีนะครับนี่เห็นไหมครับ ผมจะพามาดูการถอนถั่วราชินีนะครับ ถั่วราชินี มันจะเม็ดใหญ่นะครับถั่วราชินีมันจะเม็ดใหญ่มันจะไม่ใช่ถั่วแดงนะครับ เป็นถั่วราชินีแบบนี้ครับ เห็นไหมครับถั่วเม็ดใหญ่นี่ครับ ถั่วเม็ดใหญ่คือถั่วที่เราต้มกินนะครับเขาเรียกว่าถั่วราชินี นะครับ โอ้โหน้ำหนักดีนะครับมีคนหนึ่งก็ได้ไม่ขาดนะครับ500 บาทต่อวัน600 บาทแล้วแต่นะครับ ไม่น่าจะขาด6มันน่าจะขาด500นะพี่เนาะเพราะถั่วมันครับถั่วมันเม็ดใหญ่นะ ถั่วเม็ดใหญ่ แล้วก็ โอ้โหรูดได้หมดอะเต็มเม็ดนะครับเต็มมากเลยครับ นะครับผมใช้ดูวิธีการถอน จับมาเพราะมันเต็มเห็นไหมครับมันเต็มถ้ามันเต็มนี่เราสามารถรวบได้ทีเดียวเลยนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ย สลัดลวดรูดได้หมดครับ ถ้าเป็นถั่วแดงมันจะต้องบีบด้วยนะพี่เนาะจะต้องบีบจะต้องคัดว่าเม็ดอันไหนเต็มไม่เต็มแต่ถ้าเป็นถั่วราชินีนี่ ค่อนข้างเต็มเกือบ 100% นะครับเห็นไหมครับ จะรวบเลย นี่ครับได้ไวมากนะครับแบบนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นถั่วราชินีนะครับ ผมจะพาไปดู นี่ครับตอนนี้ราคาถั่วราชินีนี่ราคาเม็ดถั่วเม็ดใหญ่นี่ราคาตลาดเขารับ25 บาทนะครับกิโลกรัมละ25 บาทนะครับ นี่ครับ ถั่วต้มกินครับ เอาไว้ต้มกิน ผมจะพาไปดูแปลงนี้ประมาณกี่ไร่ครับ แปลงนี้ประมาณกี่ไร่ รู้ไหมครับ ประมาณ
ประมาณ10เนาะ
10 ไร่แล้วนะ อ๋อครับ ฝั่งนี้ประมาณ3 ไร่นะครับ3 ไร่นี่ก็ตก 25 บาท3 ไร่ก็ประมาณได้เป็นแสนไหมครับ ไม่ถึงใช่ไหม อ๋อ3 ไร่ประมาณ2 ตันกว่านะครับ ครับ อันนี้ ฝั่งนี้3 ไร่นะครับฝั่งนี้3 ไร่ผมจะพามาดู3 ไร่นะ3 ไร่ถ้ามันดก ก็ จะ ได้ เงินเยอะนะครับเพราะว่า กิโลละ25 บาทคนถอนนี่ให้5 บาทนะครับให้5 บาทเพราะว่าถั่วเม็ดใหญ่แล้วก็ค่อนข้าง เต็มนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถั่วราชินีนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ได้ไวมากเลยจะเต็มกระสอบแล้ว เป็นไงครับถั่วเต็มดีไหมครับเต็มดีนะครับเนาะ
เต็มดีค่ะ
เต็มดีเพราะว่าโอ้เต็มจริงๆอ่ะรวบได้เลยนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าคนหนึ่งไวๆก็500ไม่ขาดนะครับเนาะเพราะว่ามันเต็มนะครับเนาะถั่วมันเต็มมันรวบได้เลย เราไม่ต้องมาไม่ต้องคัด เราไม่ต้องบีบครับ นี่ครับแล้วก็จะใส่กระแป๋งนะใส่กระแป๋งนี่ครับดูผมจะให้ดูวิธีถอน สลัดรวบเลยครับ เพราะว่า มันไม่เหมือนถั่วแดงนะครับ ถ้าเป็นถั่วแดงเราจะต้อง บีบนะครับ เพราะว่ามันส่วนมากมันจะไม่ค่อยเต็ม แต่อันนี้ ถั่วราชินีที่เราต้มกินมันจะเต็มนะครับ เต็มเปรี้ยเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่ครับดูวิธีการถอน ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็สลัดเพราะมันเต็มแล้วเรารวบเลยบิดเลยครับกำบิดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เห็นไหมครับ สลัดรวบบิดได้ไวมากเลยครับ แบบนี้ได้ไวมาก โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู วันนี้มากัน มากันเยอะครับมากันเยอะ เดี๋ยวผมนับให้ฟังคร่าวๆนะ2 4 6 8 10 12 14 15 20 30กว่านะครับ <laughs> นับไปไหมครับ30กว่าคน นับไป นี่ครับ เดี๋ยว
มายังไม่หมดนะเนี่ย
โอ้โหยังเยอะอยู่
นี่ยายังไม่หมดอยู่ประมาณ60
นี่ครับ
ทั้งหมดอ่ะกลุ่มนี้นะ
อ๋อครับ
แยกกันไปถอน มันด้วย
อ๋อ โอ้นี่ครับดูครับดูเม็ดใหญ่เม็ดเต็มมากเลยราชินีให้5 บาท5 บาทเนาะครับเนาะคนถอนให้5 บาทเนาะครับ คนถอน5 บาท โอ้นี่ก็ได้ดีมากเลย อันนี้3 ไร่นะครับนั่นเต็มนะครับ นี่ โอ้นี่ไวไปขโมยใครมาเนี่ยเต็มไวจ้ะ
ขโมยในดิน
ดูครับ เคยเห็นไหมครับเงินใต้ดินนี่แหละครับเห็นไหมครับเงินขุมทรัพย์ใต้ดินครับ โอ้โหเต็มแล้วครับเห็นไหมครับถ้ามาเป็นคู่นะครับหรือว่าถ้าใครไวครับจะเต็มไว นี่ เต็มกระสอบแล้ว สองตายายนี่จะได้เป็นพันเท่าไหร่ครับวันนี้ โอ้
พันขัวคุณแล้ว
สนุกครับเนาะ โอ้โหอันนี้ยายแกมาแบบ
พูดละคน
เบิร์ดชิวๆครับเอาเก้าอี้มานั่งด้วย
เอานั่งแล้วนี่มาทำเนี่ยทำงานสบายเนี่ยทำงานสบายนั่งเก้าอี้ทำเลย
เนี่ยครับนะไม่ต้องอยู่ในออฟฟิศก็นั่งโต๊ะได้นะครับยาย
นี่ไง ถั่ว
โอ้โหเนี่ยดูนะ
เนี่ยมันมองไม่เห็นชัดหรอกเพราะว่ามันดินมันแดง
นี่แล้วเดี๋ยวผมจะเอายายขึ้นปกนี่แหละครับ เพราะว่า ผมจะถ่ายเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอไปขึ้นปกเดี๋ยวยายรอติดตามอยู่นะช่องตอง8 YouTube แบบจะเห็นยายขึ้นเลยแหละ
เหรอ
ครับผม
เดี๋ยวจะเข้าไปดู
<laughs> ทั้งหมดนี่ปกติจะมาถึง60คนเลยใช่ไหมครับยาย
เข้ามาครบ60
อันนี้แบ่งกันไปนะครับ
เนี่ยเพราะว่าเขาหยุดไป ถอนมันด้วย
ก็
ทำบ้านด้วย
ครับมีแบ่งกันไปนะครับเนาะหลายมันมีหลายหน้าที่ช่วงนี้
เพราะว่า
ครับผม
เพราะว่างานช่วงนี้งานมัน
งานเยอะงานเร่งนะครับเนาะใกล้ปีใหม่ด้วย
งาน
<laughs>
ปีใหม่ นู่นส่องไปนู่นไกลๆเห็นคนงานเหมือนงานวัดเลย
ดูครับดูครับนี่ไม่ใช่งานวัดนะครับ ไม่ใช่มา
นี่ยังว่าเขาไม่กางร่มนะถ้าเขากางร่มนี่สวยกว่านี้อีก
<laughs> นะครับดูครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่มาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ มาไม่ถึงชั่วโมงก็ จะเต็มแล้วครับเนี่ย ว่าเม็ดมันใหญ่มากนะครับนี่นะ ใครอยากกินถั่วต้มนะแอดมาที่ช่องตอง8นะครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะ ส่งไปฝาก อะไรนะ ต้มฝากไปนะครับส่งมาเลยได้ส่งคอมเมนต์มาเลยครับนี่ ครับ เดี๋ <laughs> ยวผมจะส่งเคอรี่นะครับอุ้ย เฮ้ยเอ่ยชื่อเคอรี่ได้ไหมเนี่ยเราจะไม่โดนอีกเหรอ <laughs> เอาไม่เป็นไรเราโปรโมทนะ เราโปรโมทนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้นะครับอันนี้ผู้สาวนะครับอันนี้ผู้สาว
อันนี้ผู้สาว
อันนี้ผู้สาวเดี๋ยวต้องดูก่อนแฟนเขามาไหมไม่รู้นะ
อันนี้ผู้สาว
อันนี้ผู้สาว
ผู้สาวโสดโสดค่ะโสด
<laughs>
คนนั้นน่ะโสด
อันนี้โสดสนิท
เอาตายห่าแล้วโสดแล้วครับวันนี้ผมไม่ไปถ่ายตรงนี้ผมจะถ่ายตรงนี้แล้วครับหมดวันนี้แหละ
แต่คนข้างนู้นน่ะไม่โสด
อันนี้โสดสนิทใช่ไหม
อันนี้ เนี่ยครับถ้ามันเต็มก็จะรวบได้เลยนะครับเนาะ
ได้
รวบได้ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าช่วงนี้ราคามันจะได้แบบนี้ทุกปีไหมครับช่วงส่วนใหญ่นะ
ก็เป็นช่วงๆมันขึ้นลงลงเอาแน่เนาะ
อ๋อขึ้นลงใช่ไหมครับ อ๋อแต่แปลงนี้ก็ให้25เลยนะครับ
25
โอ้โห
อันนี้ก็ถือว่ายังไม่แพง
ใช่ไหมครับ
ยัง
ปกติถ้าแพงสุดก็
30
โอ้โห นี่คนทำถั่ว ก็จะดีกว่ามันไหมผมว่ามัน
ก็ดีกว่านะ
เนาะเพราะว่าอายุมันใช้ระยะเวลาการปลูกมันนิดเดียวนะครับเนาะ
ไม่ใช่เวลาปลูกแค่ปีนึงก็ 3 เดือน 3รอบ
3 รอบนะ
อ๋อครับ
มันปีเดียวทีเดียว
มันได้รอบเดียว
ครับฟังไว้นะครับเด้อใครปลูกมันก็รื้อมันออกครับปลูกถั่วครับ <laughs>
แล้วก็จ้างทีมนี้ไปทำนะ
อ่าโอเคครับ
รับรองว่าเรียบ
<laughs> นะครับปลูกถั่ว จะใช้ระยะเวลาการปลูก3 เดือน
3 เดือน
ครับ3 เดือน3 เดือนหน่อยๆไหม
3 เดือนหน่อย
3 เดือนหน่อยๆครับก็คือปีหนึ่งปลูกได้สามครั้งนะครับแต่ถ้าการปลูกมันก็จะเป็นลักษณะการปีต่อปีนะครับเนาะ
ปีต่อปีมัน
อืม แล้วราคาถั่วนี่จะดีมากนะครับ25ในช่วงนี้ใกล้ปีใหม่25ปกติจะ30ถ้าถั่วใหญ่แบบนี้นะครับเนาะเขาเรียกถั่วราชินีนะครับเนาะ
อันนี้ตัวอะไรคะ
อืม เดี๋ยวผมมองใกล้ๆก่อน อืม เนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าเกิดคนคล่องแล้วนะครับคล่องแล้วชำนาญแล้วนะครับ ใครอยากลองนะครับคนที่ไม่เคยทำการเกษตรนะเคยแต่กินถั่วต้มนะครับมาลองดูนะครับนะ
มาลองดู
มาลองดูวิธีการทำวิธีการเด็ดนะ เนี่ยครับเขาเรียกทรัพย์ในดินครับสินในน้ำครับเนี่ย นี่แหละครับ เงินอยู่ใต้ดินครับ <laughs> เอาเงินมันขึ้นมาครับเอาเงินขึ้นมานี่วันนี้มาถอนเงินครับถอนฝักเงิน
ถอนไวๆครึ่งวันก็ได้แล้ว500
ใช่ไหมครับโอ้โหนี่เห็นไหมถ้าคนไวๆนะเนี่ยพี่เขาบอกว่าถ้าคนไวๆนะ500 บาทไม่ขาดนะครับครึ่งวันนะครับครึ่งวัน นะครับ
จะไม่ได้
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปต่อจะพาไปดูต่อครับโอ้เยอะมากครับ อันนี้ไม่ใช่ คอนเสิร์ตบิ๊กเมลเทนนะครับอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เก็บถั่วนะครับเก็บถั่วลิสงถั่วราชินีครับถั่วดินที่เราต้มกินอ่ะ โอ้นี่ได้กระสอบหนึ่งแล้ว ไวมากเลย เพลินครับเพลิน ผมจะหยุดถอนมันลงมาถอนถั่วก่อนนี้ นะครับ มาคนเดียว
สองค่ะ
โอ้สองคนไหนสองคนไหนฮะ
กับแฟน
อ๋อนี่สองคนนี้ได้กระสอบนึงแล้วนี่ครับ
จ้ะ
โอ้โห วันนี้ก็ไม่ขาดนะครับ500เนาะ
จ้ะ
ชิวๆ โอ้โห ไม่ต้องเข้าโรงงานนะครับอยู่กันอยู่แบบนี้งานไม่ขาดเงินก็ไม่ขาดมือ โอ้โหนี่ดูครับ ได้กระสอบนึง กระสอบนึงนี่ถั่วเม็ดใหญ่ถั่วราชินีนี่มันตกกี่อะไรกี่กิโลครับประมาณ คร่าวๆโอ้โห40เลยเหรอครับ
40ค่ะ 42
โอ้โห
40 42
กระสอบนึงนะครับ
จ้ะ
โอ้ ได้ดีได้ดี ผมเคยแต่พาคนงานไปถอนถั่วอะไรนะถั่วแดง
ตัวน้อย
ครับ พอปั่นตีกลองแล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ครับมันอะไรนะมันไม่ถึงน้ำอ่ะหรืออะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ แต่การดูแลก็คล้ายๆกันนะครับเนาะก็มีฮอร์โมนอะไรแบบนี้นะครับเนาะ โอ้โห25 บาทวันนี้ นะครับวันนี้เขาให้คนเอาใกล้ๆนะเขาให้คนถอน5 บาทนะครับ กิโลกรัมละ5 บาท ถุงปุ๋ยนึงกระสอบนึงตก
40 โล
40 โลไม่ขาดครับ40 กิโลไม่ขาดนะครับนี่ผมจะดู นี่นะครับ กระสอบนี่ครับถุงปุ๋ยหนึ่ง40ต่อหนึ่งกระสอบหนึ่ง ตอน40 กิโลนะครับหนึ่งกระสอบต่อ40 กิโลนะครับ ไม่ขาด40 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ ทางนี้เงียบเลยถูกหวยกันไหมเนาะ <laughs> มีใครถูกหวยไหมครับเนี่ย <laughs> ถอนไหม อ๋อยังใช่ไหมครับอ๋อยังใช่ไหมครับ อ๋อวันนี้ถอนตอนนี้ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย3-4 ไร่ได้ไหม
ประมาณ3 ไร่
ครับ3 ไร่นี่25 บาทถั่วลักษณะนี้แบบถั่วความดกขนาดนี้ครับประมาณคิดว่าจะได้กี่บาท
เนี่ยครับ
เจ้าของไร่
ก็ อยู่ประมาณ
คร่าว ได้กี่ตัน
ประมาณเกือบ3 ตันได้มั้งถ้าตัวลักษณะนี้นะ
แล้วครับอ๋อ
ก็ประมาณ
3 ตัน ก็3 ตัน25 บาท25 บาทนี่มันจะตกไหมคือจะเอาให้วันเดียวให้เสร็จใช่ไหมครับนี่หรือยังไง
เสร็จครับไม่ถึงเที่ยงครับไม่ถึงเที่ยง
อ๋อวันเดียวเสร็จเลยนะ
ครับประมาณ3-4 โมงก็เสร็จแล้วล่ะ
ตีไปถ้า3 ไร่ก็ไร่ละเอาตันหน่อยๆนะครับเนาะ
ครับไล่ละตันนี่
ตันหน่อยๆไร่ละตัน3 ตัน25ก็คูณกันเอาเองนะครับ
ครับ
กิโลละ25 บาท3 ตันนะครับคูณกันเอาเองเด้อ <laughs> นี่ครับอันนี้มาคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับคนเดียว
นี่โอ้ยเนื้อ
เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง
นะครับ แม้แต่ถังนี้สองถังนี้จบเลยนะครับเนี่ยสอง <laughs> โอ้ยหนักสองถังนี้ปุ๋ยเลยนะครับนะ
ครับ3 ถังครับ3
โอ้3 ถัง1 ถุงปุ๋ย
ผมคุยครับ
โอเคครับ นี่แหละครับเดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะได้ถอนนะครับแต่ว่าก็
นี่ประมาณ2 เดือนครับ
เพิ่งจะปลูกเดือน
ครับเพิ่งปลูกก็เพิ่ง
งามมากเลยนี่ผมจะพามาดูฝั่งนี้นะนี่ ฝั่งนี้อันนี้ปลูกได้1 เดือนแล้วนะครับเนี่ยต้นถั่ว อันนี้ปลูก แซมร่อง เนี่ยครับ ปลูกแซมร่องขนุนนะครับอันนี้เป็นขนุนนะ เขาทำขนุนด้วยนะครับนี่ แต่เขา กว่าขนุนจะโตกว่าขนุนจะ ให้ผลผลิตเราก็ นี่ครับปลูกถั่วนะครับปลูกถั่ว ราชินีครับแซมเข้าไปเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการเกษตร อำเภอนี้นะครับหมู่บ้านนี้นะครับเขาพร้อมนะครับเขาครบ เพราะว่าปัจจัยหลักก็คือน้ำครับน้ำของเขานะครับเขามีน้ำครับเขาสมบูรณ์มากเลย ก็คือปัจจัยหลักของการเกษตรก็จะมีอยู่2 อย่างน้ำกับต้นทุนนะเพราะว่าถ้าไม่มีต้นทุนก็เจาะน้ำไม่ได้ ถ้าไม่มีน้ำมีแต่ต้นทุนมันก็ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าการเกษตรมันต้องอาศัย ก็แบบพึ่งพากันนะสองอย่างนี้ควบคู่กันไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้จะรู้สึกว่าเจาะน้ำถ้าเจาะไม่ออกเขาก็ไม่คิดตังค์นะก็ไม่รู้นะครับผมก็เพราะผมไม่มีไร่นะ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาทำไงผมรับจ้างอย่างเดียว อันนี้ผมจะพามาดู นะครับถั่วนี่การ3 เดือน3 เดือนนะครับ3 เดือนกว่าๆนะครับเก็บผลผลิตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วราชินี ไม่ว่าจะเป็น ถั่วแดงถั่วลิสงน้อยนะครับถั่วแดงน้อยนะครับ3 เดือน กว่าๆนี่เก็บผลผลิตได้ ก็คือ ปีหนึ่งจะทำได้3 ครั้งนะครับ แต่เขาปลูกซ้ำที่ได้ไหมครับ คิดว่าเขาปลูกซ้ำที่ได้ไหมแบบนี้
ได้ค่ะ
อ๋อปลูกซ้ำที่ก็ได้ ก็คือไม่ มันแบบมันไม่เหมือนดาวเรืองเนาะถ้าดาวเรืองนี่ปลูกซ้ำไม่ได้นะครับเนาะ
จ้ะ
แต่อันนี้ปลูกซ้ำที่ได้ ครับ นี่ครับได้ละเต็มถังละ นี่ครับดูวิธีการนะครับคนไวนี่ไวจริงๆนะครับ กระตุกรวบกระตุกรวบเลยครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ ก็พูดถึงว่ามันงานมันก็ไม่หนักนะ งานสบายๆได้เงินไวนะครับ
มันสบายได้เงินทุกเย็น
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
คิดเลยนะได้ปุ๊บปั๊บ
คิดเลยค่ะเสร็จก็เที่ยงก็คิดตังค์เลย
ครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับใครตกงานไม่ต้องกลัวครับมานี่แอดมาที่ช่องตอง8แล้วครับสมัครมาที่ช่องตอง8เลยครับ นะไม่ต้องกลัวเลยตกงาน อกหักจากโรงงานครับมานี่เลยนี่ แบบนี้ไม่มีแต่ไม่มีประกันนะครับอันนี้ไม่มีประกันนะ <laughs> ต้องประกันตัวเองนะ <laughs> ต้องขยันนิดนึง นะครับนะ นี่ครับงานเกษตร เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรแวบนึง เนี่ยเห็นไหม อันนี้ปลูกถั่ว ได้แตงนะครับโอ้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้แตงโอ้โหดกมากเลย เครือเดียวใช่ไหมครับเนี่ยแตงน่ะ โอ้โหดูครับเขาเรียกแตงอะไรเหรอ อ๋อแตงไทยครับนี่มีสุกแล้วนี่โอ้แต่ผมไม่กล้าเด็ดเขาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะจับ
เขาไม่จับหรอก
<laughs> โอ้โห เนี่ยครับ
ขายทิ้งเอาไปเลย
โอ้โห โคตรเยอะนะครับเครือเดียวนะครับแตงไทย เนี่ยครับพูดถึงอย่างที่บอกนะครับมัน การทำการเกษตรนะ ถ้ามีน้ำ พร้อมนะครับ ยังไงก็ได้ ผลผลิตนะครับแต่จะดีหรือไม่ดี ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเข้าใจแล้วก็ความขยันของตัวเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปลูกถั่วแล้วไปเอา ปุ๋ยมะละกอมาใส่มันก็ไม่ใช่นะมันก็ต้องอยู่ที่ความเข้าใจนะครับการลองผิดลองถูก นะครับการลองผิดลองถูกก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการทำการเกษตรบางครั้งนะครับทฤษฎีกับปฏิบัติมันจะไม่ได้ ไปด้วยกันไม่ได้เสมอไปนะครับ ทฤษฎีอีกอย่าง การปฏิบัติอีกอย่างนะครับ ก็ต้องปรับจูนเข้าหากัน อันนี้ผมพามาดูนะการถอนถั่วราชินีนะ เมื่อคลิปแรกที่ผมลงมันเป็นคลิปถอนถั่วแดงนะครับอันนี้ผมพามาดูถั่วราชินี ถั่วราชินีที่เราต้มกินนะ กระป๋องละที่อยู่แถวกรุงเทพกระป๋องละ20 30ประมาณนั้นนะครับนะ อันนี้นะครับเขาก็ วิธีเดียวกัน ถอนสลัดสลัดแล้วก็รวบครับนี่ รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัวครับ ดูครับ นี่ดูนะครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ รวบรวมอายุแล้วก็โอ้หลายนะครับประสบการณ์เพียบเลย <laughs> โอ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้ประสบการณ์นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะแบบมากับประสบการณ์เลยครับ นี่ครับนะ วัยรุ่นนี่อายนะครับดูหน่อยนะดูนี่ครับ ดูครับ โอ้โหคล่องนะครับมากี่คนครับ อ๋อ2 คนกับแฟนโอ้ใช้ได้นะรับจ้างแล้วของเจ้าของก็ทำด้วย
ไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ได้ทำ ก็เอาแบบนี้ก็ได้แล้วครับวันละพันนะครับ ถ้าทุกวันนะครับเนาะ
ดกมันก็ได้
ครับมันต้องอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ความดกด้วยนะครับเนาะ เคยไปถอนถั่วแดงไหมครับถั่วแดงน้อยน่ะ อันนั้นเขาก็จะให้6 บาทไหมครับ เหมือนกันเหมือนกัน
บาท 10 บาทก็มี แต่นี่5 บาท
อันนี้5 บาทเพราะอันนี้มันฝักมันใหญ่นะครับเนาะ ฝักใหญ่แล้วมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เร็วกว่านะครับเนาะได้เร็วกว่าแล้วน้ำหนักจะดีกว่าถั่วแดง
ดีกว่า
ดูครับ อันนี้นี่เราก็ไม่ต้อง เอาไปทำอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับเขาก็มาชั่งเอาไปเลยใช่ไหม
ช่างแล้วไปตากร่อน
อ๋อตากเจ้าของไร่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ร่อนดินออก
เจ้า อ๋อเจ้าของครับเดี๋ยวผมได้อีกคอนเทนต์หนึ่งนะผมจะบอกให้นะไม่ใช่ว่าจะจบแค่นี้นะครับสำหรับเจ้าของไร่นะ เจ้าของไร่ก็มีหน้าที่จ่ายเงิน แต่ว่าก็ต้องมีหน้าที่เจ้าของด้วยก็คือต้องไปตากก่อนใช่ไหมครับ
ตาก
ไปตากพอดิน
ก็ร่อนดินออก
อ๋อต้องให้มันดินมันแห้ง ตากประมาณกี่วันครับแบบนี้
แป๊บเดียวครับตากประมาณ 10 นาที
อ๋อตากแค่ให้มันก็คือไม่ให้มันกับถึงสะอาดนะเนาะก็ให้มันเป็นพิธีพิธีนะครับเนาะอ๋อเนี่ยครับก็ต้องไปตากเองเจ้าของไร่จะต้องไปตาก ตากให้ประมาณกลับไปตากเนี่ยพอเดี๋ยวเขาจะมาเอาเลยนะกลับไปตากประมาณ อ่ะ15 นาทีครับประมาณ15 นาทีไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้ เจ้าของไร่ก็น้ำหนักจะลดเนาะ
มันจะแห้งเกิน
<laughs> มันจะแห้งเกินแล้วครับวันนี้ นี่ครับ อย่างที่บอกครับมันไม่ได้เสร็จนะก็อย่างที่บอก ปฏิบัติกับทฤษฎีมันไปด้วยกันไม่ได้นะครับมันต้องปรับจูนเข้าหากันนะการเกษตรใครคิดว่าง่าย ก็ง่ายใครคิดว่ายากก็ยากนะครับต้อง ก็แล้วแต่ความคิดของคนนะครับมันต่างกัน ก็ต้องลองมาดูนะครับ ลองทำดู นี่ครับ นี่ครับ ก็อู้ได้คนละปุ๋ยได้คนละสองปุ๋ยละสามปุ๋ยละนั่นเต็มละถังแล้วครับ เอออันนี้ทำอะไรเนาะ โอ้ ยายก็มานี่ครับ
โอ้มา
โอ้ยายร้อนไหม
เรื่องร้อนมันร้อนอยู่
ยายอายุเท่าไหร่ครับ
90กว่าแล้ว
โอ้โหยายอายุ90แล้วดูนะครับ พี่น้อง ใคร มองหน้านะครับยายมองกล้องหน่อยนี่โอ้โหเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นปกเลยเนี่ย
กินเลย
ขอหน้ายายชัดๆจะขึ้นปกเลยนี่ยายอายุ90แล้ว90แล้วยังสู้นะครับยาย
สู้
นะครับใครวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นที่นอนอยู่บ้านกินบ้านกินเมืองนะครับ
สู้แล้ว
ดูนะครับ ดูยายด้วยอายยายนะครับเนี่ย <laughs> อายยายไหมครับเนี่ย วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น ตัวเป็นขนแล้วครับ ก็มีครับมีแถวบ้านผมก็มีแต่ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะ <laughs> โอ้ยังเซ็งเลย นะครับนะดูนะครับ ดูนะครับว่าความลำบากของ พ่อแม่เรานะครับ กว่าจะได้เงินไปให้เรา
แล้ว
กินเราใช้นะครับ ใช้อย่างประหยัดใช้อย่างมีสตินะครับ กินนึกถึงคนหลังด้วย นะครับ จะกินจะทำอะไรต้องนึกถึงคนหลังด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับน้องคนเราก็ไม่มีใครแล้วครับ ไม่มีใครอยากเกิดมาลำบากเนาะยายเนาะอยากสบายกันทุกคนอยากมีเงินมีทองให้ลูกทุกคน แต่เมื่อเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องสู้ นะครับ สู้เพื่อใครก็สู้เพื่อลูกครับ ลูกก็ต้องย้อนมองมาที่แม่มาที่พ่อบ้างนะครับนะ อันนี้โอ้ยเอามาแบบนี้เลยนี่ผม <laughs> นะครับโอ้ยายแกสู้นะ90กว่าแล้ว ยายแข็งแรงแข็งแรงนะครับยายจะปีใหม่แล้ว
จ้า
เดี๋ยวอยู่ฉลองกับลูกกับหลานนี่นะครับเห็นไหมครับ ครับฝากไปนะครับฝากไปคนที่ ตัวเป็นขนแล้วนะครับตัวคนที่อยู่บ้านตัวเป็นขนนะ นอนกินบ้านกินเมืองนะครับดูนะครับดูนะครับ <laughs> อันนี้มากี่คนครับเนี่ย
มากัน3 คนค่ะ
3 คนโอ้มาหมดครอบครัวเลยเนี่ย อันนี้หน้าตาเหมือนแขกนะครับไม่ใช่อินเดียนะครับ <laughs> โอ้ย
คนอยู่แถวนี้คนอยู่บุรีรัมย์
อ๋อนี่มาจากอ๋อมา อาศัย มาอยู่ที่นี่ตั้งรากอยู่ที่นี่
ใช่
มาหางานทำค่ะมาทำงานที่
ทำงาน
เอ้าเหรอครับ โอ้ มาไกลนะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่คนที่นี่นะครับอันนี้ไม่ใช่คนพื้นที่นี่เนาะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
โอ้นี่ได้แล้วครับ ได้อันนู้นก็ใช่ใช่ไหมครับอีกถุงหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอ้ได้ไวนะครับ โอ้3 คนก็ได้ประมาณโอ้หลักพันกว่าเลยเนี่ย วันละพันเลยนะ นี่ ส่งลูกถ้าพูดถึงมีงานเป็นตลอดส่งลูกเรียนสบายเลยนะ ถ้าพูดถึงว่ามีงานแบบนี้นะงานแบบ วันละพันวันละพันเลย
ถ้ามีงานก็ไปตลอด
เนี่ยครับคนขยันนะครับเห็นไหมครับ บางคนนะครับผมจะบอกนะบางคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูบางคนนะครับงานเงินอยู่กับหัวนอน งานอยู่กับปลายตีนยังไม่อยากจะหยิบยังไม่อยากจะจับนะเห็นไหมครับดูผมจะให้ดูเนี่ยครับพี่เขามาจากอีกจังหวัดหนึ่งนะพี่เขายังมานะครับความไกลความที่ว่าเขาเป็นคนขยันนะ ก็อยากจะฝาก คนที่ไม่ขยันนะอย่าว่าขี้เกียจเลยคนที่ไม่ขยันนะหรือคนที่ขยันน้อยก็ขยันเยอะๆสักหน่อยนะ เนี่ยครับเห็นไหมครับ พี่เขามาอย่างไกลมากนะครับก็ยังต้อง มาหางานทำแต่ กับ คนบางคนนะครับ งาน เงินอยู่กับหัวนอนงานอยู่กับปลายตีนก็ยังไม่อยากจะลุกมาทำนะครับนะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ มีปัญหาก็ไปหาผมได้นะครับนะ นี่ครับผมจะพามาดูนี่ครับมาแล้วโอ้ตาครับตามากับยายเปล่า
คนเดียวมาคนเดียว
<laughs> ตามาคนเดียว โอ้โหอย่าบอกนะว่าอันนั้นนะลูกตา ใช่ไหม <laughs> โอ้ยนึกว่าลูกน้อยตา
เฮ้ยตาเท่าเลย
อ๋อไม่รู้เลยนึกว่าจะอย่านะกินนึกว่าได้ฮอร์โมนจากถั่วไปได้ลูกน้อยอีก <laughs> ถอนถั่วมากฮอร์โมนปิวเข้าไปได้ลูกน้อยเลย ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อะไรนะ
61
โอ้ ก็ตาปวดหลังไหมครับมาแบบนี้ปวดหลังไหม ก็มี
ก็บ่ปวดเลยนะ
แล้วครับตาดูตาไม่กินเหล้าเนี่ย
กินทุกวันเลย
กินทุกวันเลยนะครับโอ้นะ มันเป็น
ไล่เขาไปซื้อมาให้อยู่นี่
อ๋อ
เขาประกันมาเลยนี่
ครับน้ำจันเนาะยาเนาะตาเนาะน้ำจัน มันเป็นเหมือนออโต้ลูปไหมตา แบบมันเป็นเหมือนน้ำมันเครื่องออโต้ลูปถ้าได้จิบได้แล้วมันจะกระปรี้กระเปร่านะครับเนาะ
เอาธรรมดา
ธรรมดานี่เห็นไหมครับนี่
ละถ้าบ่มีตรงนี้มันจะอยู่ไม่ได้
นี่นะครับตาแก
ต้องกระตุ้นไปเรื่อยๆด้วย
ตาแกมากับน้ำจันเขาบอกเหล้าก็หวานน้ำตาลก็หอมนะเขาบอก นี่ โอเคครับเดี๋ยวเขาก็คงไปซื้อมาให้แล้วนะนี่ตาแกมากับน้ำจันเลยนะครับนี่นะ โอ้ นี่ครับขาดไม่ได้ครับ ทุกที่นะครับทุกที่ของการทำงานนะครับจะขาดอันนี้ไม่ได้ครับขาดน้ำจันไม่ได้ครับน้ำจันหรือว่าทีมงานผมจะเรียกออโต้ลูปนะ <laughs> ออโต้ลูป
เรา
น้ำมันเครื่องครับ
ต้องรอเรียนไปเรื่อยๆ
นี่ครับ <laughs> นี่แหละครับ เห็นไหมครับอายุ
ไปเรื่อยๆ
ครับผม ตาแกก็จะได้กระสอบนึงแล้วเพิ่งมา โอ้นี่ครับ นี่คืออันนี้เจ้าของไร่ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหนอนกินขนมสวัสดีครับนอนกินขนม โอ้โหนึกว่าเจ้าของไร่ไม่ใช่นะ สบายกว่าเขาเลย อันนี้มากี่คนครับนี่ มาสามทำสอง ใช่ไหมมากี่คนครับ มาสองมาสองมาสาม มาสามมาสามทำสองถูกไหม <laughs> อันโน้นอันโน้นนะอันโน้น มาสามครับมาสามอันนั้นครับมาสามทำสองน้องครับน้องคนนั้น น้องเข้ามา เรียนรู้นะครับน้องกำลังคิดว่าจะเรียนหนังสูงดีกว่า <laughs> เขาบอกเห็นพ่อกับแม่ตากแดดแล้วก็เรียนหนังสูงดีกว่าไม่ออกแล้วเขาจะเข้าออฟฟิศแล้วนะ เขาบอกว่าจะเข้าออฟฟิศแล้วแม่ นี่แหละครับ ก็โอ้พี่คนนี้เต็มไวมากโอ้ฝั่งนี้ฝักใหญ่กว่า ฝักใหญ่กว่าทางโน้นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับฝักใหญ่กว่าทางโน้นนะ ทางโน้นมันอาจจะเป็นต้นไม้ไหมเนาะ ต้นไม้ วันนี้ก็ได้เป็นพันนะครับพี่เนาะ โอ้ น่าเพลินน่าเพลิน ผมจะไปต่อแล้ว นี่แหละครับ การเกษตรนะครับการเกษตรทุกรูปแบบนะครับ ก็ต้องเข้ามาที่ช่องตอง8นะครับ เอาละครับเรียบร้อยครับวันนี้ถอนถั่ว อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องตอง8ด้วยนะครับ ขอกำลังใจให้กับชีวิตเกษตรกร ด้วยนะครับเกษตรกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับสวัสดีครับ